ไล่ไล่ไล่ครับไล่
ไลฟ์สด
ว่าไล่แล้วครับเดี๋ยวนี้
ครับผม
สวัสดีครับ
ไล่ยังเนี่ย ไล่ยัง สีแดงก็ยัง
ขึ้นละขึ้นละ
โอเคครับผม
มาแล้วบ่เฮ้ย
สวัสดีพี่น้องเอาอาสวัสดีศรัทธาเอาหยังมากิ๋นแลง
ครับผมพี่น้องมาครับผม อันนี้มากับทีมงานครับ
สวัสดีครับผมโอ้ วันนี้มาแปะน้ำจิ้มครับ
ผมยาวเราล้ำกันมา ครับ ผมจะซอยห้าวๆหน่อย
ครับผมใช่เลยครับ
ซอยหยาบๆตามสไตล์ครับผม
บาได้ซอยห้าวๆครับคนก็ห้าวครับผม
ผมก็ห้าวครับ จะไปเอามีดซวกไปเลยนะครับเนาะ
กินกิโลเนี่ย
ครับผม
ลาบแล้วเหลืออยู่มือเดียวเนี่ย
โอ้โห
กินในเขียงไปตัวเลย
ใช่ครับผมอยากไปกินไปนะครับเนาะ
ครับผม
นี่มาครับไอวิทย์ป่าช้าแดนนะครับเนาะใครติดตามผมก็ฝากกดติดตามเพจของไอวิทย์ป่าช้าแดนด้วยนะครับเนาะป่าช้าแดนนะครับคนดังเมืองพานเนาะนะครับเนาะวันนี้เป็นม้าเปิดตัว
มันบ่ขึ้น
กับพระเอก
ขึ้น
นี่
ขึ้นอยู่อ่ะ
พระเอก
ครับผม
ทีวีนี่
มันยังมีคนอันนี้แต่แหละ
พระเอกครับผมไหม
ยัง
นี่ครับผมอ้าว
ยังมีคนเข้ามาพอแต่มาไปเลย
ฝากเนี่ยฝากตัวแล้วแนะนำตัวแล้ว
นี่กันไหมกันไหมนะ
มันยัง
<laughs> แนะนำตัว
มีคนบอก 30แล้ว แต่เขาบอกเขาไม่มี
อ๋อ
ครับผม นะครับเนาะ
แนะนำตัวกัน
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ จริงเหรอครับ
ผมชื่อแม็กเปิดทานนะครับ
แม็กเปิดทานนะครับเนาะ
ผมก็ขอฟังเนี่ยฝากตัวด้วยนะครับ
สาธุ
ธุครับผมมากคนไหนครับ
ฝากหัวใจตัวได้ก็
เอายิบ
ดูก่อน นะฮะ ลาบซาด้วยกันไหนเนาะ
ครับผม
ไก่สวดกันไปสวดกันมาเนาะ
เวลาว่างมาตัดกัน
FC ผมถามหาขนาดบ่ได้จะไปหาไอ้ วิทย์ป่าช้าแดนนะครับเนาะ
กูจะต้องไปหาที่ไปเหี่ยวนะ
ไปยังเป็นๆนี่มั้ครับ
<laughs> แม่น
ไปยังเป็นๆนี่นะ
แล้วต้องไปเมื่อคืนด้วยนะ
โอ้ได้กะได้กะครับ
ขอของผมเลยดีเจวิต
ฮะ
ขอของผมเลยดีเจวิต
ครับผม
นะครับดีเจวิตนะครับผม
เนี่ยพี่น้อง
ครับผมเอาอย่างครับพี่
หั่นผักเจนี่แล้วก็ถึงอย่างครับผม ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องนะครับ
เอาที่นี่ขวางเลยเอาขวางเลยเมาละยำปลากระป๋องนี่วะ
ซานี่ก็ได้นะ ซาบะม่วงกับล้ำนะครับ มาไว้เขาจะเนี้ยอะไรครับลาบสูงซานะครับเนาะเดี๋ยวทีมงานผมมาค้นครับ ไปยาวเราล้ำครับผม ได้เป็นคนค้นเลยครับ
คนอย่างครับ
คนลาบคนซาครับผมคนกับไอ้
เอาหมด
แล้วเนี่ย
มือลาบมือคนต้องมีปากครับ
เขาเข้าพรรษาอยู่มออกเตือนนะครับเนาะ
มือคนต้องมีปากครับ
พอได้พอได้ บอกไข่ต้มนะ นั่นแหละนั่นแหละครับผม
เลี่ยนปอได้แตงก็แต่มึง
โอ้
เอาปูเนาะ
อันนี้มาได้ เอาอะไรพูดคนอะไรพูด
ไปตัวเรียนยำพันเลย
น้ำตาลนะครับขาขอขมๆเนอะดีเจวิตคนเก่าดีกว่า
ครับผมเดี๋ยวจัดให้
หยอกสดๆเลยคร
ถ้าขมบ่ปอ หลังจากกินเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับผมว่าได้ครับไหม
กับจุ่มจะลิงครับ
จุ่มจะลิง
ครับผม
โอ้พกมาด้วยครับนี่ ไม่ได้พกมา
คาแน่นอนขมแน่นอน
ขออนุญาตปรุงน้ำจิ้มครับ
แล้วพวกน้ำจิ้มนะครับตอนนี้เกมบ้านห้วยนะครับ
จิ้มแจ่วจิ้มแจ่ว
เกมมี่พะเยาเล่าลำนะครับเนาะ ปรุงครับผมใส่ยังกระใส่ครับอ่ะยกมาเลยครับผมดู โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้วิธีใส่มีดกูนะครับตอนนี้นะ
มันน้ำหนักมันแบบ balance เนาะ
บาลานซ์นะครับ
เมียเสียบกัน เมียเสียบกันฟังนะ
ถ้าน้ำหนักมัน balance กันมัน
มันจะแมทได้หรอ ได้กับไอ้โหผมมีดเปลือกครับ
เหลือให้อยู่จอดได้เจ้า
โอ้ จามอีไปหาหมอเห็นป่ะครับ
จอดได้แต่ว่าจุกจุก
เออนั่นนะไปเนาะ
ฮะ
รถดี
เขาขอโดยนายก
ครับ
นะครับผม มันก็ตึงแบบ balance อยู่ดีได้เนาะ ข้าวคว้ามันนี่นะครับนี่ข้าวคว้า นะข้าวแป้งครับผมข้าวคว้าข้างล่างผมพอกันได้ มาครับผมคุณต้อมแต้มบอกว่ายอกกรูนะครับเนาะยอกกรูครับผมใครจะยอกครับรอบนี้ใครจะยอกครับ
นี่แหละครับมือกลเลย
ครับผมแม็กมาครับผมแม็ก เขาไปหยอกคือไอ้ต้อมแต้มพอกันครับ อะไรครับไม่กิ๊บไม่กิ๊บผักเหรอ ต้องมีคนผัก
บ่ผักมันจะกินข้าวกัน
เออ
เอาน้ำจิ้มสุกี้ในตู้เย็นกัน
เอาน้ำจิ้มสุกี้ให้แม่กิ๊บก่อนนะครับตอนนี้กำลังหาหนัวกันอยู่นะครับเนอะ พะเยาเราล้ำปะทะเอาอย่างมากินแรงแล้วก็ไอวิทนะครับเนาะปลาชาแดนอ่ะลูกพี่ยกลูกขึ้นกันครับลูกขึ้นกัน
สามทีมปะทะกันแล้ว
สามทีมปะทะกันแล้วก็มีแม็กปวยทานนะครับเนาะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับแม่กิ๊บ
เมียบ้านหูจะใหญ่อย่างเมียบ้านหู
เสียงได้อยู่เนาะแม่กิ๊บเนาะ
แม่ขอสามสาม
ขอจังว่าสามชาเลยครับไอวิท ขอสามชาหน่อยครับพี่ครับสามชาหน่อยครับโอ้
เดี๋ยวเขาจะไปน้อยมาหา
<laughs> นี่นะครับมาแบบดีเจก็ต้องมาหลับใจครับเนาะ อ้าวฟ้อนสูงฟ้อน โอ้โห
คนเงี้ยสิงโตเนาะ คนเงี้ยสิงโต
จะนี่นะครับนะวันนี้จะหนัวกันหน่อยนะครับเนาะโอ้พะเยาเราล้ำเป็นกับลูกไหนมาก็ครับนี่
บันห้วยครับ
มาใจลูกวัดมากะ
เออลูกวัดมา
หลักตัวลูกวัดมาครับ
ไอวิทย์ลูกไหนมาครับ
ลูกไปหิ้ว
ไอวิทย์ลูกปลาเหี่ยวอันนี้ก็ลูกวัดมาพระธรรมโมสังโคไอ้เดานี่นะ
ของขังข้างนั้น
ลาบศูนย์ซ่าครับเดี๋ยวเขาจะมากดลาบด้วยกันนะครับเนาะ ก็จะหนัวๆกันได้นะครับเนาะออกพรรษากันแล้วครับดู ส้มปลาครับผมมา
เอ้ยมือไก่เคียงไปไก่เคียงมานี่
อย่างนี้เท่ครับ
วาซาบิบอ
วาซาบิบาน มันนิ่งลงไปเนาะครับเนาะมันไม่ค่อยเห็นมุมหลายๆเดี๋ยวผม
แทนต้องไหน
อีดีกว่านี่ อีกา
เออนั่นน่ะแพนด้วยแพนด้วย
แผ่นกล้องสักหน่อยครับเนาะ ลาบศูนย์ซ่านะครับจิ้นนี่เขาซื้อมาจากไหนครับเกมมันห้วย
จากประธานแล้วครับผม
จากประธานนะครับเนาะประธาน
ประธานแยมเรา
นะครับเข
ขอบคุณผู้สนับสนุนครับประธานแยมครับ
ียนจิ้นประธานแย้มเนาะบ่เคยตอบคอมเมนต์ถ้ามีสักคู่ถ้าจะดีนักแกนะครับเนาะอู้คุณหากมองเธอว่ากำลังมองฉันอยู่นะครับมันว่า บ่เคยตอบคอมเมนต์ไปตรงนี้ผมตอบคอมเมนต์ให้เรียบร้อยนะครับเนอะ สวัสดีนะครับเนาะขอให้ร่ำรวยครับที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับเนาะ กำลังหาลาบกันเลยครับ กับไอวิทจากป่าช้าแดนนะครับเนาะ เนี่ย
ไปเหี่ยวบันทึงครับผม
ครับผมวันนี้มาเพจกับบันทึกนะครับขนาดลาบยังเป็นสามชาเลยครับเนาะสุดยอดสุดยอดครับผมนี่
แต่ของแต่
บัตทิ้งไลน์ดีเจเลยนะครับเนาะ อ่ะ เกมบันฮวยก็เอาแล้วครับเกมหมี่พะเยาเล่าล้ำนะครับเนาะ
หนักไปกว่า
โอ้แล้วแต่ท่านเลยครับ
เบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย เจ็บหน่อย เฮ้ย
ลาบศูนย์ซ่าครับเอา
พริกร้านนี่เพชร
น้อยน้อยน้อยจิ้นกิโลนึงก่อน นะฮะมากินลาบกินซ่าด้วยกันครับผมนะฮะ เสียงได้อยู่กันเนาะ ไอ้ต้องไม่ต้องฟังเสียงของผมแล้วครับมันเป็นไม้แหมอันนึงนะครับเนาะโอ้โหเสียงได้ครับ
สอยเหรอ
ไอวิทมาได้เปิดไม้ครับผมเนาะ
กีบอก
โอ้โหไปโอ้ โอ้ไปแล้วเราไม่ได้เปิดไหมน่ะ
<laughs> ลาบว่าจะแล้วลืมเปิดไม้ครับเนาะดีเจเฮานะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล test
บูชาสักโบครับคุณแอมบูชาสักโบครับผม เฮาน่ะเฮาห้องเฮาห้อง
ใครผม
เฮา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 
ยืมขอแก้วครับ
ครับผมเบียร์บ้านทุ่งกับมานะครับเนาะ ลาบศูนย์ซ่าครับรวมตัวสหายคาครับผมวันนี้ตอนครับสหายคาคนใหม่ครับไอวิทนะครับเนาะกับ อันแม็กโกยฐานนะครับเนาะ
ต้องแต้มมาพอแล้วยังต้องแต้ม
พระเอก ใหม่ครับพระเอกใหม่ประจำช่องครับ
พระเอกไม่ประจำช่องครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมักกิมปูครับอยู่กับกิมปูอย่างเดียว
ครับ
เป็นได้ครับของฝากใจไม่ใจกินแล้วติดใจอะเนาะ
ครับผม นะฮะ
กินปูครับ
กิมปูนะครับเนาะไปไหนครับกิมปูไหนไหนครบกิมปูเหรอ นี่ครับเข้าไปเข้าไป
มาเข้ามากล้องครับ
นะฮะพระเอกใหม่ประจำช่องไอวิทนะครับเดี๋ยวเขาจะมากินลาบพิซซ่ากัน
เนี่ยครับ พระเอกไม่กินกับกิมปูอย่างเดียวเนี่ย
นี่ฮะดูครบกิมปูโชว์ละ
เกี้ยวเกี้ยวเฮ้ยห้ามออกมากะเกี้ยวเลย
โอ้ไม่ได้กันไม่ได้
เกี้ยวเลย
เขาคอเขาเอา
อ๋อ
จะกำคอนะครับ พระเอกใหม่นะครับเนาะ คุณทวีบอกว่าซักโบกเนอร์ครับคอไนซักตินตับเน็ตดัตแต่นะครับเนาะ
โอ้โหแน่นอนครับผม
ครับผมมา มีไข่ยกซักโบครับผมเพราะว่าผมเข้าวันสามออกกันเถอะครับไอวิทก็ วันนี้ย่างก่อนนะครับเนาะ
เป็นคนบ่ดื่มเป็นคนบ่ดื่มครับ
ครับผม
ถ้าดื่มไม่ได้เพิ่มมาอันครับ
ครับผมนะฮะ
เพื่อบ้านเฮา
เปิดวันเท้านะครับเนาะ
<laughs>
อ่ะ
ดีแล้วปีบ่ต้องดื่มอ่ะ
บะหมี่ไผ่ชดกับพะเยาเราล้ำนี่กะคือตึงหาไผ่มาแล้วนี่แล้วครับเบี้ยบ้านทุ่งกันนะครับ
จดไปขี้เนี่ย
จดไปต่อไหน
ไปขี้เนี่ย
ไปลักกินคนเดียวแหเนี่ย
พอก็ได้
หลักฐานนี้แหละ
เอาแหมก็ได้
จะเพิ่มได้นะครับเนาะวันนี้ มา
กินเบียร์เนี่ยมึง
บ่ดื่มครับผมขอบ่ดื่มดีกว่าขอเป็นคนดีครับ
จดครับผม
บดบ่ ผมได้ไปเหี่ยวกับบัดตุนกันได้ บ่ถูกกัน
คุณเอกชัยบอกว่าล้ำขนาดนะครับเนาะล้ำบ่ล้ำมูครับผมเกมนี่กำลังหาอันอยู่ครับ
กุน
ก้นนะครับเนาะ
บ่กุนเนี่ยหลับไปแล้ว
ลาบไปแล้วนะครับ
ใจเย็นๆกัน
จิ้มกิโลนะครับเดี๋ยวมือลาบมีคนเดียวนะครับเนาะเดี๋ยวก่อนให้วิทย์ลาบ บ่พังไปไหนเนาะเมืองพานเท่ากับฝนตกเนาะนี่เนาะ
ขอบคุณพี่น้อง
ครับผม
ขอบคุณอาวอา
ครับผม
ขอบคุณศรัทธาที่มาร่วมใจ
ครับ ครับ
วันนี้ตังเจ้าภาพก็ต้องขอ
เจ้าภาพเลยกันนี่
ขอบคุณ ก็ต้องขอขอบคุณตัง อโย
ครับผม
ตีเปิ้ล
ครับ
ได้จัดตังลาบตังซ่ามาสู่เฮอดีเจ
ครับผม ครับผม
เอาครับแล้วต่อไปขอเชิญตังทีมงานชรบถ่ายรูปร่วมกันครับผม
ครับผมมีระเบิดว่ะ เอาหมดนะครับพี่น้องนะครับเนาะจุกรูนะครับคุณบุญช่วยบอกว่าจุกรูนะครับเนาะจุกรูครับผม ออกพรรษาเหตุการณ์ ออกพรรษาเหตุการณ์
บกเดียวผมเป็นหยังคือเจ้าผมจะหัน
ตัวเจ้าหันแล้วครับเมียนะกะสาบเมียกะสาบ
ก็ไอ้ไปลงฮือเมียหันอย่างนั้น
คุณบ่าวครับ BEAW นะครับเนาะผมบอกว่าขอสักโบกครับมาครับมาครับมาครับ
เนี่ยจะดีนี่ใครหันไอ้โยออกภาษานี่เขาตัวเนี้ยจะได้นี่ไอ้เขาต้องอู้จะได้นี่
ไม่ได้เด้อครับผมตั้งใจไว้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเขาจะปูจาแก้วเฮ้อ
ไอสุรินบอกว่าจากจังหวัดน่านนะครับเนาะ
ครับผม
ไอสุรินบอกว่าไปจีบได้ไหมครับอ๋อจีบดีเจวิทครับ
เฮ้ย
ไอสุรินมันว่าจะจีบดีเจวิทได้หรอครับอีวะ
มาจิ้มอ่ะ
มาจิ้มอ๋อมาจิ้มอ๋อผมก็ตาลายไปอ่านไปจีบ
มาจิ้ม นะ มาจิ้มอ่ะ
ไอสุรินจากจังหวัดน่านนะครับเนาะนะครับไอกินลาบซาด้วยกัน
น่าน ของตีล้ำ
ครับผม
คือบอกแควนครับผม
บอกแคนเมืองน่านนะครับเนาะ
อยากจะลองจิ้มเหลือเกินถ้าตังไอ้มาเอามาแวะฮื้อตัวเนะครับเด้อ
ครับ ครับผมมาตั้งเมืองผานเอามาสัก
ลำล้น
ตอนนักอะไรครับสักขีดเดียวบอสอะไรเนาะ
ลำล้นครับ
ไอใช้วัดบัวจุกรูนะครับเนาะ นะครับไม่ต้องไปไหนกันเถอะนะครับเดี๋ยวเขาจะมากดลาบด้วยกันนะครับเนาะ นี่ก็เป็นสูตรเด็ดครับผมลาบสูตรซ่านะครับ
ได้ฝากตัวแทนไว้คนหนึ่ง
ครับผมไปครับ
เดี๋ยวจะไปครับ
อ๋อครับไปหาหอยเหรอ
เอาแม็กมาเนี่ย
ไปเอลอยู่ล่ะ
เดี๋ยวไหมครับแม่สีภรรยาแป๊บเดียว
อ๋อครับผมได้
วิสาขาแล้ว
ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวต่อได้อยู่
แม็กบันห้วยเอ้าเรียนเชิญน้อง สักครู่ครับ เรียนเชิญไหนก็ครับเรียนเชิญหน่อยครับไอวิทย์เรียนเชิญหน่อยครับ
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญตังสอบต
ครับผม
แม็กมอบพระบังสกุลพระสงฆ์รูปที่หนึ่งครับ
มาครับผมคุณตัมมี่บอกว่าย่อครับฝากนะครับเนาะสอบตนะครับสอบตแม็กนะครับ
มอบพระบังสกุลพระสงฆ์รูปที่หนึ่ง กราบเรียนเชิญครับ
หมอบแล้วก็กู้เลย นี่กา
แบบนี้นี่จิ้มเนาะ
มีอย่างจิ้มครับ มะเขือมะเขือมะเขือให้เนี่ยมะเขือให้
เนี่ย ไปเขียจุ่มมันนี่วะ
นี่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 
ได้ค่ะมะเขือ
เลียดนี่อย่างนั้นน่ะ
จุ่มเดียวกัน
จุ่มนี้ครับคนจุ่มนี้ก่อนครับ
โอ้ยจุ่มพิษ
สูตรบ้านเพื่อนครับ ที่จะอีจุ่มพิษที่จะอันปิดไฟก็ยังหู้เนาะไอ้เนาะ
เกิบนะมันก็
ครับเหม็นเหม็นครับผม
เขาใส่เรื่องหู้เหรอขนาดไม่ไปซิปกูเขาใส่ตีนพวกเขาเรื่องหู้
จุ่มไม้เด้อ
เกิบ
จุ่มไม้อะ
เกิดอะไรอย่างนะเกิบ
ปากกำน้อยนะครับเขียงมันน้อยนะครับ
ลาบกำนักได้ไม่โล่นเขียง
ครับผม
เอาจุ่มอีกคำบอก
นี่ฮะ พอนะครับเนาะดูโหจิ้นสดจิ้นไหมครับนี่ดึงดึงดังๆเลยครับ
ได้ได้
ไอ้บุญช่วยบอกว่าจุกกู้นะครับเนาะโอ้พี่น้องตังคำแสงนะครับปีคำแสงจากสปป.ลาวนะครับเนาะ
สบายดีสบายด
ล้ำเจ้าจากลาวนะครับเนาะ
ี
โอ้โหผักตับเยอะมากสดๆใหม่ๆแม่นแล้วครับผมนะฮะวันนี้เขาเนี่ยซาศูนย์ลาบลาบศูนย์ซาสูไอวิทนะครับเนาะก็จะกับผักละด้วยนะครับเนาะถ้าเพเป็นกับผักละอะไรอะไร
โอ้โห
มัว
<laughs>
ใจครับผม ผักละนี่ว่าจะมากำกินกับตำมะม่วงนะครับ
อืม
นะฮะ วันนี้คือแขกรับเชิญเป็นคนลาบเลยครับเนาะ
บุญว่าบุญไว้ครับผมวันนี้ครับ
ว่าอุ่นไว้ทัวนะครับ เดี๋ยวนะครับวันนา ไปไหนกันครับ
ไปยกรถอย่างแมวอ่ะ
โยเก่งแล้วครับ
อ๋อไปยกรถเครื่องครับนะ เดี๋ยวมานะครับเนาะ มากดลาบด้วยกันนะครับ
แดงลันเนอร์
สวย
ต้นถือ่
พี อ่ะ
กูเตี๋ยหันจี้นะ
ครับ
เฮียตะมุถนนนั่นนะ
นี่นะ
รถหย่ำแมว
แม่เหรอครับ
<laughs>
ดู พี่เหมือนของหนูเลยอ่ะนั่นผมเนี่ยลาบลงไปพี่น้องท่านมาคอมเมนต์ พี่เหมือนของหนูเลยอ่ะผมบอก คุณเคบอกว่าถ้าจะเหมาะเหมาะครับเหมาะครับเหมาะครับ
เหมาะครับผม
สไลด์วิทย์บนมายกอ่ะเนาะ
ผมเป็นคนบอกค่อยดื่มครับ
ไม่ค่อยดื่มนะครับเนาะ
เพราะว่าถ้าดื่มแล้วมันจังเพ้อครับ
ครับผม
<laughs>
วันนี้ผมก็มาดื่มไหม ผมเลี้ยว <laughs> อะไร
มาดื่มก็ดื่มมาปะกันเนาะ
ครับผมคนดื่มแล้วคนดื่มไปนะครับ
คนดื่ม
ครับผม
ม่วนครับ
มันละเฮ้ยออกพรรษาแล้วนะครับเดี๋ยวยันถุงนะครับเนาะ
ครับผมออกแล้วครับเรียบร้อยแล้ว
ครับผมกูเตือนเพื่อนหมอพรรษานี่ไปจะมันนั่งมาได้นะครับเนาะ
แม่น
นั่ง
แม่นวะ
เม่นนะครับเนาะ ระวังลาบเดี๋ยวผมก็หัวบรรยากาศไปเนาะตอนนี้เหลืออยู่4 คนนะครับ
เนี่ยครับดูบรรยากาศไก่กินกิ้มปูครับผม
ครับผมนี่ฮะวิธีการกินปูที่ถูกต้องนะครับ เมืองพันเฮานี่ดังเรื่องป่านิ้นนะครับเนาะแล้วก็กินปูนะครับเนาะ สุดยอดครับกินปูบ้านเฮานะ
เกี่ยวกะ กินถึงเปียกอะกินปูนะวิตามินมันอยู่ที่เปลือกนะ
ครับผม
มันกินบ่ได้มันเจ็บเขี้ยว
คุณบิวบอกว่าตันก่อนครับได้ครับผมคุณบิวนะครับเนาะ
อ๋อ
คุณบิวสันกอเหียงนะครับนี่นะครับ
มาเนอร์มาเนอร์
ครับผม
ใครอยู่ใกล้อยู่หิมมาครับผม
มาครับมาครับ ทงงามขนาดไอ้วิทย์เป็นคนตัดนะครับนี่
ครับผมออกแบบกันเองครับ
งาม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 เดี๋ยวนะผมจะเปลี่ยน เวลาผมทำคลิปไปเนาะเป็นไงว่าทรงผมอย่างนี้ทรงผมอย่างนี้อ่ะไม่ได้จะเปลี่ยนเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นทรงนี้นะครับนะ นี่นะฮะเนาะ สุดยอดครับผมนี่ไอ้วิทย์เป็นคนตัดให้
อันนี้ยังไม่ได้ลงสีเดียว
ผมโดนลงสีแล้วนะครับเนาะ สุดยอดครับผมใครชื่นชอบนะครับทรงผมทรงนี้นะครับเนาะอยากให้ผมตัดก็สั่งพริกลาบคนละกระปุกก็ยังดีนะไอ้วิทย์เนาะ
แม่นครับผม
ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับเนาะ <laughs> จ้างขายนะครับ
<laughs>
นะฮะ วันนี้ได้กินฝีมือจากท่านดีเจวิทย์นะครับเนาะดีเจวิทย์ป่าช้าแดนนะครับพี่น้องอาเพจเอาอย่างมากินแรงฝากติดตามเพจของไอวิทย์ด้วยนะครับเนาะป่าช้าแดนนะครับนี่คนดังเมืองพานของเราเลยครับเนาะ ไอวิทย์ไปไหนมาพ่อครับ
โอ้ถ้าเรื่องไปเหี่ยวนะครับผมไปมาแล้วใครครับพี่ครับคุยครับผม
ครับผม ครับผม ใครอยากให้ไอวิทย์ไปหาก็
ตักเข้ามา
ทักเข้ามาเนาะครับเนาะได้นะครับเนาะเป็นงานกุศลนายเนาะ
ครับงานบุญครับทำบุญกัน100%ครับผม
ทำบุญกัน 100%นะครับ
ได้ตังค์ตัวไหนมอบเฮ้อ
ครับ
หมู่บ้านนั้นๆไปหมดเลย
ใจครับผม
ทำบุญ
ครับ
จนไฟแนนซ์ถามหา
ว่า
มีที่ไหนมีผมคนเดียวครับ
สุดยอดครับผมนี่แหละครับกรูนะครับเนาะ ขอกำลังใจให้ไอวิทย์หนึ่งหัวใจครับผมพี่น้องนะที่เข้ามาครับพอครับชมนะครับเนาะ
ครับ
เปิ่นก้นลาบแล้วนะครับเนาะเปิ่นมาอู้บัจจ๋าแล้วนี่ ขำแล้วจ้าไอวิทย์หิวข้าวแล้วกันนะครับ
นี่ของแต้ครับผม
โอ้โหดู เหมาะคือไอวิทย์เฮ้ยจีนะ
นีดด้วยนะครับ
นี่นะครับเนาะ
เวลาก้นหลามเขาต้องนีด
ครับผมนี่มันคือจะค่อนข้างจะเบาถ้าหนูดนี่มันจะแห้งเหรอครับ
<laughs>
<laughs> นี่ฮะมานะครับเนอร์พี่น้องนะครับผม หยอกลาบศูนย์ซากับดีเจวิทย์กันครับผมนะฮะเนาะ มาสูพอเตอร์ดูโอ้มันจะมีอย่างล้ำตัวเยี่ยมครับ ระหว่างน้ำพริกน้ำปูกับซาจินไอวิทย์วางอย่างล้ำอ่ะ
โอ้ลาบครับผม
ลาบนะครับเนาะ
ครับ
นะครับ
เขาเรียกว่า
คน เมืองเหนือเขานี่เป็นมักลาบมักซากันหมดนะครับเนาะ
การกินลาบ
ไปไหนมา
ครับผม
นี่อ๋อมันออกนี่ได้เลยเหรอ
ถือว่าจะได้โจกลาบ
ใจครับผม
นะ
ดูเป็นว่าแต่ละคนทรงผมคัดใจขนาดครับเนาะ
ไอดอลไอดอล
นี่ฮะ มันคืออย่างครับมันคืออย่างครับบนห้องว่าอย่างเวลาเขาทำคลิปบนห้องว่าอย่างครับ
เอ่อ
คืออย่างครับ
ถ้าเป็นในคลิปมันจะมีจุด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 ขึ้นตรงนี้ละ
ครับผม จูนกันจูนกันจูนกัน คืออย่างก็ มันคือการแสดงนะครับเนาะ
ครับ
การแสดงนะครับเนาะ
กลุ่มไปฟ้อน
มันเป็น character ครับลุงนี่นะครับเนาะลุงช่วยบนว่าแต่ละผมทรงผมคัดใจขนาดครับอยู่ว่ะดูโอ้เอาถ่าแบบไหนที่เป็นไล่สดกูเตอร์เนาะเอาไอ้
อันนี้คือทรงผม
ครับผม
ลูกศรนะครับ
ลุงสอนอะไรครับอะไร <coughs> อุ้ยสุมานะครับเนี่ย
ไอ้ฟ้อนแห้งๆเลยอะ
สวัสดีครับสวัสดีกับ FC ทุกท่านครับผมวันนี้นะฮะ
เอา ไปมาเลยครับไปมาเลย
อยู่ด้วยกันนะครับผมอยู่กับลาบนะครับผมอยู่กับลาบนะฮะ
มาครับผม
อยู่ที่อำเภอผานนะครับผมกับช่องเอาหยังมากิ๋นแลงครับผม ต่อไปเฮาจะจิ้มแล้วครับผมเฮาจะจิ้มแล้ว
โอ้ไอ้ปรุงเลยครับนี่
อะไรปรุงยังใส่หมดแล้วเหรอ
สาระชูรส
จิ้มก่อน
จิ้มก่อนนะ มาครับผม ลาบศูนย์ซ่าครับ
จางเหรอ
ปรุงก่อนก็ได้โอ้ไม่ได้ปรุงสักอย่างนะครับเนาะ
ชูรสที่ไหน
อันนี้คืออย่าง
ชูรสครับผม เกลือฝาสีชมฝาสีฟ้า
ใส่นักลำนัก ใส่น้อยลำน้อย
ใส่น้อยบัลล้ำเลยครับนะฮะ ลาบหรือว่าซาจิ้นลาบศูนย์ซ่าครับ
ลาบศูนย์ซ่า
ลาบผสมซ่าครับเนาะเป็นสูตรเด็ดของเขาครับเนาะ ใส่เกี๊ยนิดหน่อยนะครับเนาะ
ลาบศูนย์ซ่าครับผม
ครับ
แห้งพริกแหมน้อย
ครับผมเติมพริกลงไปนะครับเนาะพริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง250 กรัม 80 บาทกาจะส่งเริ่มต้นที่40 บาทสนใจสั่งซื้อกับหวานตักแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงกันนะครับเนอะขอบคุณครับ
นั่นเลย
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สั่งซื้อพริกลาบครับผม เฮ้ยเหมาะแกจะอีครับเฮ้ยเหมาะได้ครับผม เปิดอย่างมันคอมเมนต์2รอบครับไอ้ ป้าเกิดเมนคอมเมนต์คนรอบ2รอบครับ วิสกี้บมโคคู่กับนี่คือเล่นนานโอ้สุดยอดครับผมนะฮะเนาะเหมาะได้แต่ครับ
เหมาะครับผม
เหมาะครับนี่ก็อันที่หันนี่นะครับเนาะอันที่เป็นแล้วๆนั่นคือลาบนะครับอันที่เป็นตินๆก็คือ
ซาครับผม
นะครับกินซานะครับ
แล้วซาที่เจมได้ซาตีน้อยนะครับ
ครับผม
เนี่ยครับผม
โอ้พอ นี่ฮะสะใจครับไหมอันนี้เลย เอาล้ำๆหน่อย
เหมาะครับ
บัลล้ำมาย่างนะครับวันนี้นะฮะ
ครับกินตัวปรุงตัวนี้นะครับ
คุณ ฟังจือบ่ดู คุณขลำเตอะ คุณขลำเตอะอีบ่ล่ะชูรสน้อยไปหน่อยไอ้วะ
เอ้เอาใส่
นะครับ เปิดคอมเมนต์มาว่าชูรสน้อยไปหน่อยวะครับเนาะ
เอาน้อยเอา
ครับผม
แถม
แถมนะครับเนาะไอ้วสันบอกว่าสักวันจะไปต้อยหาบ้านเอื้อมครับผมบ้านเอื้อมตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง
ไอ้น้ำมะเกีย
นั่นเกลือไม่ใช่ครับ
ชูรส
โอ้ตกใจหมด
นึกว่าเอาน้ำตาลใส่อะไรเหรอ
ใส่หมดเลยครับน้ำพริกกระปุกน้ำหูน้ำตาไหลเลยคุณบุญช่วยฟ้าโทษ เนี่ยกินครับวันนี้นะไม่ได้เนี่ยเอาม่วนครับ <laughs> ถ้าเนี่ยเอาม่วนนี่ใส่หมดอยู่นะครับนะ มาละลองมาลองจิ้มมาละนะครับผม นั่นนะกะสุดยอด
จิ้มกำ
จิ้มกำเดียวกำเดียวเปิดจิ้มนะครับไอ้
เอาเลย
น้องมันจิ้มกำเดียวนะ
จิ้ม
นะครับเดี๋ยวมันถุงมันจิ้มกำเดียวนะครับ
โอ้ โอ้
เปิดจิ้มมากกว่าไรครับเปิดจิ้มกำเดียวนะครับนี่นะ อ้าว ของแท้ ดู โอ้
อ๋อนี่ผมมักเนี่ย
พอมากพอมาก นี่ฮะล้ำแต่ครับผมหิมปากแดงนะครับเนาะ หิมปากบะแดงเหมือนมีแหงเกี่ยวเขาครับไอ้เนาะ
ไอ้จิ้มอ่ะ
จิ้มละ
ไอ้วิทย์เพิ่นว่าใส่เลือดแหมน้อยครับหมดละ
หมดเลยครับเดี๋ยวซ้อแตงก็ต่ำหมดเนี่ยครับ เดือดหมดแล้วครับเดี๋ยวซ้อแตงก็ต่ำหมดเนี่ยครับ
พี่ เลือดหมดอ่ะ
ฮะ
เลือดหมดอ่ะ เขาว่าใส่เลือดน้อยไปหน่อย
แตงมาแม็กเอาเลือดแม็กใส่ได้เหรอ
โอ้ว่าเฮ้ย
เอาแขนมาเอาแขนมาเนี่ย
นะครับ ตายก่อน
คุณ X เมนนะครับเนาะผมว่าใส่เลือดให้น้อยครับมาเบียร์มาทุ่งเดี๋ยวไอ้จะจิ้มมาสักหน่อยละ
เอาเลยครับจางยำหัว
ผมจิ้มกำเดียวนะครับไอ้ ผมใจกายังเปิด
เอาเลยครับตามสบายแล้วครับผม
โอ้ไอ้ซากลาบเป็นกะละมังกันนะครับนี่
ผมกินเผ็ดไม่ได้ครับ
กินเพ่นไปกันไอ้
ไม่ได้เลย
โอ้นั่นเตอะลืมแบ่งให้เปิดน้องกินนะ
เอาเป็นยังครับกินได้หมดนะครับ
ได้อยู่ได้อยู่ เออตกไอ้เออปักตกปักตก มาครับผม
อันนี้เลยผักข้าวตองนี่
ลาบศูนย์ซะ ผักข้าวตองของมากครับเปิ้นว่าถ้าอันนั้นได้ แสดงว่ากินผักข้าวตองได้
นะครับเหมาะครับผม
ครับผมมา กินกินกิน
มา มันหวานนะ
จังขมไหมไอ้มันใส่ดีมั้งเถอะนี่
โอ้
เผ็ดเผ็ด
ลืม
เดี๋ยวใส่ดีกันใส่ดีกัน
มีไหน
ดีลุงเด่นนะครับดีลุงเด่นนะดีลุงเด่นไหนฮะ
มีไหน พอในเตียเนาะ เอาพูดบนโต๊ะบนโต๊ะบน แม็กแป้งปัง
เยี่ยมดีลุงเด่นนะครับเนาะนะฮะ ดีวัวครัวลุงเด่นนะครับใส่แล้วครับไอ้ เผ็ดแล้วครับจับละจับละแต่ว่าขาดขมไม่น้อยไอ้เนาะ นี่มันโตครับเดี๋ยวผมปากไม้ครับ มาเนอะพี่น้องมาเนอะซาค่ำซาแรงด้วยกันครับบรรยากาศเมืองพานมันเฮาวันนี้ก็ฝนตกนะครับเนาะ ไอ้วิทย์เปิ่นมาหากับป้าถึงฝนป้าถึงอัน หนาวมาตัวนะวันนี้นะครับเนาะคนจุ่มคนเย็นนะครับผมนี่
คนจุ่มคนเย็นครับ
ดอกสู่เขาเฮ้ย
คุณบอกให้เจียวหอมแดงใส่ตัวว่ะ
เจียวหอมแดงใส่ตัวลาบหมูก็ครับไอ้ มาใจก็ฮะเจียวหอมแดง
มันจะดูดเลือดไม่หมดหรอกอะ
เนาะ
มันจะบะซ้ำ
เออทิ้งทำแต่
คุณผู้ช่วยบอกผมยังไม่เห็นเจ้าของช่องดื่มน้ำจุกรูเลย
ผมเลิกแล้วครับผมเป็นคนดีแล้วครับเนาะผมลาออกจากวงการสายค้าเรียบร้อยแล้วครับไอ้
คุณผู้ช่วยบอกว่าเอาเรียกสดข้างๆคนข้างๆอยู่อ่ะ
ครับผม โอ้ไข่ปลาคุณบุญช่วยมาครับเนาะ ไข่บองไข่รสเลยหวานจวกเลย
หวานไหมฮะ เออ
หนัง
ผักยำเลยล่างที่ผมกินหอยตาก
จ้ะ แต่
<laughs>
ลำบากนะครับเพราะว่าสัมผัสเหมือนกันแล้ว ใช่ไหม
เอาแต่เอาตัวว่าเลย
ผม
คุณผู้ช่วยเปิ่นบอกมาว่าไอ้ว่ายังไม่เห็นเจ้าของช่องเอายังมากินแรงดื่มน้ำจุกู้เลยว่ะ
ครับผม ครับผม ผมฉีดแล้วครับคุณตัวนะ
เปิดเข้าภาษาครับผม
ฉีดเอา
ผมฉีดแล้วครับ
ออกเดี๋ยวอ่ะ
ผมเลิกดื่มแล้วครับผมช่วงนี้ผมเลี้ยงอย่างเดียวครับเนาะ
<laughs>
มาครับเอามาพี่น้องครับผม ซาจินดกเป็นกระมังเอาเลย เดี๋ยวพะเยาเล่าล้ำเปิดก็จะมาจิ้มตัวไหนเนาะ คนใดมักครัวก็เอาไปครัวนะครับเนาะ คนใดมักดิบก็กินดิบ
ลุงเอกลักษณ์สร้อยแก้วว่าพี่เจมส์ผมไปไหนแล้วพี่วะ
ฮะ
พี่เจมส์ผมไปไหนแล้วพี่
พี่เจมส์ไหนฮะพี่เจมส์รู้จักอะไร
แผล
ไอ้เจมส์พะเยาละลำอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเกมมันห่วยครับ
เกมเหรอนั่นเกมครับผม
เดี๋ยวมาครับผมไปเหี่ยวกันครับเนาะ มอง ก็
อ๋อแม็ก ครอบตรงนี้
กูเคยเปิ่นจะให้ยกน้ำจุกูให้ได้แล้วเดี๋ยวเนี่ย
มาจีเพชร อ๋อ
ไอ้ไม่ช่วยครับผม
ผมว่า
สองพี่ดาบผมสัก 8 กระปุกเดี๋ยวผมยกเลยครับเนาะ
อ๋อบอก อ๋อ
เดี๋ยว
นะครับ
อืม
อ๋อนี่ครับ พระเอกประจำช่องของไอวิทนะครับเนาะ
เอาเลย
ดอก
ไปเลย
เนี่ย
ของแต้
แล้วจะได้กู้มาได้นี่
เดี๋ยวกันเดี๋ยวสกรรมไฟกุ้งครับเนาะ นี่ฮะไอ
เป็นยากเราอยู่แล้ว
เพชรด้วยนะ กินกับข้าวมันจะล้ำครับเนี่ยนะ กับน้ำสมุนไพรอย่างเดียวครับ ไอ้ว่าสันบอกว่าจางพริกผมดู เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวฟังเดี๋ยวเนี่ย นี่ครับจางพริกเหรอ
อะไรจางพี่
สุดยอดครับเพชรครับผม
<laughs> กาชิมกับอิ่มแล้วนะครับเนาะครับผมเหมาะครับผมนะเดี๋ยวมาทุ่งจิ้มกันครับ
โอ
เขาจะเย็นนะครับเนาะเขาจะเย็นนะครับเดี๋ยวซื้อเข้ามาครับผม
้ เป็นยัง เข้าเหรอ
เอาเลยครับตามสบายนะครับผม
อะไร
องค์เขาลงควายนอนสักหน่อยได้
กินลาบกินซ่านะครับดูวิธีไว้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตกุ้ยในนี่เนาะ
ครับผม
แป้งเข้าบีบนี่นะครับ
ครับ
น็อกขึ้นไม้นะครับ
ครับผม
แล้วสูตรมันอยู่อี
ฮะ
บางคนกินลาบบ่เข้าใจ
ครับผม
เอายัดเข้าแก้มครับ
ครับผม ผมมีมือไว้ด้วยเนี่ยสุดยอด
ต้องออกมาหานี่
ถูกต้องครับผม
ถึงจะเป็นการกินลาบที่ถูกต้อง
แม่นครับผม
บางคนบ่เข้าใจ
ใช่ครับผม
เอาไปยัดใส่ปากมันได้ก็ถูกครับ
แม่นครับมันจะบะล้ำนะครับเนาะมันบะถึงไหนเนาะ
ครับ
นี่ฮะ ไอโจน้ำจำมาครับไอ้มาตอนนี้ยังตันนะครับเนาะเอา ไอ้อย่างครับน้ำมาให้ผมด้วยกันของฝาก
ไอ้ เขาหนึ่งหน่อยกะ
นะ
อ้าว
ไอ้จดจ้องกะ
เอาจะกันนะ
เจ้าของซองก็จดเข้ากับ ซาสูตรลาบของกะ
อ้าว
มาใจเขาจะไปสอบหาหน้าเขาเพชรแบบนี้นะ
อ้าว
ไปครับผม
เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนะครับ
ได้ครับอ่ะ เอาตามไหมครับ
ยิบเข้ามาหนึ่งปั้นนะครับ
ยุบเขามาหนึ่งปั้นนะครับเนาะ
เอาหมอกพอดีมือ
พอดีมือนะครับนี่นะ
เอาหอยมือเน้นลงไปครับ
นี่ เน้นลงไปนะครับเน้นก็คือการเก้นนะครับเนาะ
ครับ
ยังสุนยังก็ไม่
เน้นลงไป จากนั้น
ครับ
งดเลยครับเป็นปากตักเลยครับ
ครับผม โอ้ดู ก็ยังไม่โค้น้อยอ่ะ
เอ๊ะแล้วก็ยัดเข้าแก้มครับ
ยัดเข้าแก้มหน่อยครับเนาะ นี่ครับตีมาของคำว่าหลำ
เนี่ยตีมาของคำว่าล้ำ มันต้องบิดออกมาบิดออกมาเป็นฟ้อน
ไม่ได้ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ คนไหน ตับ
เหมาะ สุดยอดพี่น้อง
เกี่ยวกับพิซซ่าบ้านเขาต้องมันคนไอ้
แม่น แล้วก็ไปก็
ครับ
บางตีถ้าเกิดว่าลาบมันเหลือไอ้เนาะเขาจะเอาเข้าจำไว้นะ
เออเนาะมือมันเนี่ยครับ
คนมาเกาบนว่ากันมันขาย
ครับ อ๋ออะไรครับมาเขาจำอะไรไว้ก่อนบอ
ไอเดียวยัดมาได้ครับเคี่ยวเป็นแมงครับผม
เสียดายไอ้บัถึงไอ้บัถึงไอ้อันนั้นนะ แต่ว่าดังที่มันบอกว่าคนอันนั้นใหญ่อะคำเขามันจะน้อย
อ๋อ
เนี่ยประธานบนว่าอันครับประธานแย้มนะครับนะ
โอ้อันนั้นนักไปกะผมสั้นให้แล้วอ๋ออ้อยนะ
เอาครับโอ้ ไอ้
เอาเลยครับ
เอาแล้วนะเดี๋ยว
เอาเลยตามกันไว้แล้วครับ
มาเป็นว่า คนอันนั้นใหญ่คำเขามันจะน้อยนะ เอา
คนอะไรใจ
นั่นมันจะน้อย
อะไรมันจะน้อย
พอ กำเข้าเนี่ยมันจะบิดน้อยเดียวนะ
คำเขา
อี
โอ้ โอ้
นี่ครับคนอันนั้นใหญ่
อันนี้มันล่อตังเปียงนี่เอา
หน้าหนาวมันฮดครับของเบียร์บ้านทุ่งนะ
อุ๊บผมงำตบงำตบปังงำ
ปับ
โอ้โห อันนี้เป็นแม่หนึ่ง
ครับผม
แม่ลดลง
แม่ปากเมืองพาน ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปด้วยนะครับเนี่ยพี่เนอะ จะอย่างผมเพชรผมไปซ่อนกินน้ำกินก่อนเนอะ ปิดท้ายครับผม นี่ครับผม
สุดยอดครับผมขอบคุณครับฝากกดติดตามช่องป่าช้าแดนซ์ด้วยนะครับเนอะขอบคุณครับ
เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับเนาะ ครับผม พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมีคลิปลงพอนะครับเนาะถึงช่องป่าช้าแดนซ์ช่องเอาหยังมากิ๋นแลงช่องเบียร์บ้านทุ่ง นะครับเนาะฝากกดติดตามด้วยครับไอ้ทุกคนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ